นี่เลยครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำไอ้ตัวนี้ เพราะเรามาอยู่โซนนี้กัน เอ่อ ที่ส่องพระ เดี๋ยวว่าจะซื้อเป็นของขวัญให้พ่อแฟนนะครับ อันนี้คูณได้สามสิบ สามสิบ อันนี้คูณได้ อันนี้ อันนี้คูณได้ยี่สิบ ผมจะเอาตัวนี้ แล้วก็ซื้อตัวนี้มาก็ต้องซื้อนี้ด้วย มันเป็นของคู่กัน อ่าฮะ ก็คือไหนลองเอาใส่ให้ดูหน่อยคะ
นี่
อึ๊บ เพราะว่าเดี๋ยวมันถลอก เดี๋ยวซื้อมาแล้วมันถลอกก็นี่เลย นี่ แอบเซอร์ไพรส์พ่อ พ่อชอบส่องพระ ลูกสาวซื้อให้เลย เนี่ย กระเป๋านี่ก็ใบ ใบละสี่สิบห้าบาท แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ด้วยเนาะ เอาเลยเนาะ จัดอ่ะ เอานี่ครับ เพราะว่าถ้าใครชอบส่องพระก็ <coughs> มาเลือกตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสร้อย ถูก ร้อยห้าสิบ ผมเคย มันไม่มีลายที่ผมไปซื้อ ตอนนั้นผมไปเดินที่จตุจักร ยังผมยังจำได้เลยว่าซื้อมา
ปักที่แปด
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยได้อะ
สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อย
สี่ร้อยป่ะลายนั้นอะ
อืม
ลายลายลายที่เอาใส่คุดนะเนาะ ลายนั้นนี่สี่ร้อยอะ
ลายนั้นมีอยู่ที่มันค่อยกันอะ
แต่มานี้ประมาณร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยแปด เพราะมันเป็นแหล่งเลยค่ะ มือดำปะวะ
ร้อยยี่สิบห้าบาทร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้า ไม่มีเศษห้า
อ่าฮะอ่าฮะ
ร้อยยี่สิบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
<laughs> นี่ค่ะ ก็เป็นของขวัญให้พ่อแฟนปีใหม่ละกัน เห็นแกชอบส่องพระ
มัวตูวันนี้ใช้เบาๆสองหมื่น
วันนี้ใช้เงินเบาๆ พาแฟนมาใช้เงินเบาๆที่ท่าพระจันทร์อ่ะ ก็ส่วนของผมมีแล้วไง เอ่อ เดี๋ยวผมให้ดูของผม เพราะผมก็มาซื้อที่ท่าพระจันทร์นี้แหละครับ ของผมทำเป็นแบบนี้ เอ่อ แต่ของผมจะเลนมันจะอัพขึ้นมาหน่อย แต่ของพ่อแฟนจะหกกว่านะ นี่ ของผมแนวคลาสสิกอันเล็ก อันนี้แหละครับแวะมาซื้อของขวัญให้พ่อแฟน